สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะวิจะเป็นคลิปบรรยากาศดีไฟภาษาไทยค่ะ ไม่ภาษาญี่ปุ่น จะเป็นการเจอกันของ deck จาก Nation Lyrical Monasterio นะคะ สายไคลิซึ่งเราได้หน้าเวนใบใหม่มาในบล็อก DZBT08 เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นกับสีแดงค่ะ Dragon Nation Dragon Empire
กับ
สายอะไรเอ่ย
Wirbel Dragon นั่นเองครับผม ก็เป็นตัวที่หน้าตาคล้ายกับ unit ตัวหนึ่ง ที่เคยอยู่ใน clan clan หนึ่งนั่นเอง
ก็คือตัวอะไรเอ่ย
เฮ้ยเราบอกไปจะโดนอะไรไหมเนี่ยมันคือ Vortex Dragon นั่นเอง ก็ลองไปลอง
โอเคค่ะ
search ชื่อกันได้ในอินเทอร์เน็ตเราน่าจะเห็นหน้าของมัน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า2 deck นี้ deck ไหนจะเป็นฝ่ายชนะไป
ครับผม เอายิงชุบโอเคเป็นสีแดงเริ่มก่อน
2
ตัว5ใบ รถเปลี่ยน3ใบครับ
เป็น1ค่ะ
นี่ครับ สำหรับ vanguard ตัวเริ่มก่อนจั่วการ์ด1ใบขอทิ้ง critical trigger 1ใบก่อนครับ ride แล้วก็เปิด Energy Generator เริ่มที่ 0G แล้วจบ turn เลย
โอเคค่ะ เข้า3ยี่จัวหนึ่ง ทิ้งอะไรดีอะทีนี้ทิ้งฟอร์ทิเกอร์ก็ได้ ไลท์ เพิ่มหลังจัว1ใบ battle เลยค่ะ 8,000 โจมตีที่ vanguard
8,000 no guard ครับ
ไหนเช็ค over trigger
โอ้โห อันบัลเลอร์เลย
นี่เนี่ย แล้วก็
100 ล้าน
100 ล้าน หยิบ รีมูฟจั่ว
2 damage Twin Slash
ผ่านเลย
heal ไม่ใช่คี เขาเดิน3ที่ตัวหนึ่งครับ
ออกไวไป
ทิ้งมันได้เลย ride skill เกณฑ์หนึ่งครับเอจีมา3บวกไป5,000จบการหนึ่งใบ จบว่า ข้อโซบัสหนึ่งใบ หยิบ Persona Shield แล้วกันแสดงเวอร์บิลขึ้นมาหยิบ Persona Shield ก็แสดงพี่ว่าไม่มีออเดอร์ งั้นแห่ไปแล้วก็แล้วกันลงมา counter blast หนึ่งใบ แสดงเวอร์บิลใน deck ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบถ้ายิงไม่ได้ซึ่งยิงไม่ได้ได้จั่ว battle ครับมือมันการ์ด ปิดไปก่อน
คาลิฟอร์เนียโซค่ะ
โอเค 28,000 vanguard เจนนี่บวก 5,000 ride check Blazing War Cry
ไม่กะ ไม่มี trigger
Blazing War Cry อ่ะหนีไปลูก เข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบของเชลลี่ หมื่น vanguard
1 damage
ครับ
ไม่มี
ผ่านเลย
6 จั่ว1ทิ้งไปนี้ ไหน soul blast เปิด7 1 2 3 4 5 6 7 Persona Shield มันก็ลงเลย soul blast 1
โอเค
อ่ะแสดงหยิบ Persona Shield ขึ้นมือ
ครับ
หยับหยับ
ฮะ
ขอ battle
มา
เบิ่ง top deck 1ใบ ไว้ใต้
1 damage
18,000
ได้ไปเช็คไม่มีเกต
ตี van 10,000
intercept ครับได้1
คี van พลัง
โอ้โห2
van
damage เลยไม่มีโอ้โหไม่มีเลย
15,000 vanguard
อ่ะเพื่อซาร่าชิว
ยก1ตัว คิดแป๊บ ผ่านเลย
ขี้โม้จริงเลยได้ trigger ไม่หยุดเลย
มีกี่จี้ตอนนี้
ไข่พี่เหรอเข้าเลยก็เป็น
ใช่
3G
โอเคครับพี่โอยิงได้ตัวเดียว
ไม่ใช่
60,000 ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ทิ้ง critical trigger ครับ ride ครับเวอร์บิลดราก้อน และไล่เกรด2ลด counter blast ของเวอร์บิลลง1 counter blast ซึ่งของเวอร์บิลเมื่อต้น main phase ชาร์จ 3G
โอ้2รอบแล้ว
จากนั้น ทำอะไรดี อ่ะ text van ก่อน energy blast 3 retire ฟานเซส ลงถ้าไปเป็นเวอร์บิลชาร์จ3 energy และไม่สามารถใช้ skill ของ Energy Generator ได้ ในครั้งนี้นะ skill ของเวอร์บิล Energy Blast 3 retire เรียกกดไป2รอบแล้วต่อครั้งที่กด text Energy Blast 3ตัวนี้บวก 5,000
ได้มันยังไม่บวก10,000
Order Blazing War Cry เปิด top card 7ใบ พี่โอ๊ตนำเป็น Wirbel Dragon เข้าสู่ soul มาแล้วสินะ นี่ครับ อ๋อคนนี้เวลา boost บวก 5,000 เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลงลาติฟ้า soul blast 1ใบของลาติฟ้า ไม่เล่นเรามาออเดอร์ไปแล้วเปิด top card 5ใบ ฮึบ โอเคพี่โอ๊ตเลือกหยิบออเดอร์ขึ้นมือ นี่ครับ ช่วย vanguard energy blast 3ยิง1ครั้งยิงไม่ได้บวก power 5,000ให้กับ vanguard ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรด3จะบวก10,000แทนนะ battle boost โจมตีใส่ vanguard skill ว่า
No ค่ะ
boost บวก5,000
ไม่กลับ
3,100 twin drive first check draw trigger หัวน้ำมันตกกับ vanguard ครับจบกัน1ใบ ดีไหมวะไม่ให้ลาติฟ้าดีกว่า Second check ลาติฟ้าครับ
1 damage critical พลังแวน
counter blast หนึ่งใบของ vanguard stand ขึ้นมา อ๋อแต่ว่าไม่ต้อง counter blast นะเพราะว่าได้รายเกต2ลด blast ให้ stand ขึ้นมาแล้วก็ soul blast เวอร์บิล van ปรับเป็นได้หนึ่งปกติ van ลุกมาจะได้เป็น0นะครับ คนนี้เห็นหน้าลุก soul blast หนึ่งลุกตามได้ ตีเลย3 1 1ได้
ไม่ป้องกัน
drive check draw trigger อีกครั้งหนึ่งพลังให้ลาติฟ้าจบกันหนึ่งใบ
1 damage ไม่มี
25,000 vanguard
30,000เล่น Blitz Order ได้หนึ่งรอบ
ครับ30,000 vanguard
แล้วก็เอาไปเลย Blitz Order อีกรอบหนึ่ง
โอ้โหจบ turn เลย
stand 9จี้จบ ทิ้งเป็น critical trigger และ ride ค่ะ แอตเทอร์ไซ X ไม่ใช่ X ไทเกิลไคดิไม่ต้องโซ่เปิด5 Persona Shield
มี5 damage แล้วอะ แย่จัง
ปล่อยไม่ได้สินะ โซบะเลยลงเลย
อ้าวปล่อยกระแพ้สิ
บอก5,000ไข่เพราะอีฟาร์มเป็น3แล้วหยิบ Persona Shield ขึ้นมือ ก็ ข้อบัตหนึ่ง ตรงนี้ดีกว่าอ่ะ เปิด7น้ำหอม ไม่มี เอาเป็นแบบนี้กัน น้ำหอมมา
ถ้าไม่เจอน้ำหอมไม่หาเลยนะ
น้ำหอม 1 2 3 4 5 6 7ไม่เจอ ไงเดม
ไม่หยิบด้วย
ไม่เจออะไรเดียวไม่เอา ไม่มีน้ำหอม
มันก็จะเบาๆหน่อย
เฮ้ย นี่ 1 2คิดว่าเจอไหม
ไม่รู้สิ
1 2 3 4 5 7นี่ไง น้ำหอมกลิ่นไคลิ เซตเลย ลงอะไรไปหลังแวนดี เพอร์ชิวหลังแวน โซบัสหนึ่ง หยิบเพอร์ชิว
โอเค
5,000บูนได้หมดแล้ว แอคแท็กเลย 30,000
รอ2ใบครับ
โอเคค่ะ อันนี้10 20 30 35
หนึ่งตัวเซฟดับแปด
โอเค ยกอันนี้ แวนตี้ สกิลบัตหนึ่ง ยกไปเดียว คอสองตัว คอหนึ่ง คอเป็น แบบนี้กับแบบนี้ 5,000 5,000 แล้วก็ตัวนี้ 4G 1 2 3 4 คอลัมน์สแตน
เพอร์เฟกกาครับยิงเบสิกว่าใคร
ดอไลบวก1ด้วย
โอเค
ได้แล้วเช็คขึ้น ไม่มี second เช็ค final check ไม่มี อะไรเนี่ย อ่ะ อันนี้ตี 10 20 30,000 vanguard
Intercept
โอเค แล้วทีนี้เราจะว่ายังไง 30,000 10 20 30 35
ก็ต้องลงการสิครับ damage check ได้
เย่ นี่
ไม่มีการ์ดครับโดนไถขีตั้งแต่ต้นเกม
ใครได้
ไหลโอเวอร์ไหลขีดำไหลไม่นู่นเลย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป fight ค่ะระหว่างไคลิและ อะไรนะเวอร์บิวเหรอ
ใช่เวอร์บิว
เวอร์บิวดากอนนะคะ ก็เป็นไคลิชนะไป สำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืม กดlike กดshare กด Subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในเทศกาลหยุดยาวสงกรานต์นี้นะคะ ปีใหม่ของไทยนะคะ อย่าลืมกลับบ้านนะคะไหว้พ่อไหว้แม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาแล้วก็บุคลากรทุกคนแล้วก็ ทุกคนนะคะที่เรารักและเคารพนะคะ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ วันนี้พี่โอพี่ย่าไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย